Teyatha Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Latsa Samarkate Soha.
Teyatha Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Latsa Samarkate Soha.
Teyatha Om Bekanje Bekanje Maha Bekanje Raja Samarkate Soha. Teyatha Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Latsa Samarkate Soha.
Teyatha Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Latsa Samarkate Soha.
Teyatha Om Bekanje Bekanje Maha Bekanje Raja Samarkate Soha. Teyatha Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Latsa Samarkate Soha.
Teyatha Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Latsa Samarkate Soha.
Teyatha Om Bekanje Bekanje Maha Bekanje Raja Samarkate Soha. Teyatha Om Bekanje Bekanje
Maha Bekanje Latsa Samarkate Soha.
Teyatha Om Bekanje Bekanje.
Maha Bekanje Latsa Samarkate Soha.
เพื่อศึกษา ค้นคว้าพระกันไตรปิฎกและพระธรรมวินัยครับ
ผมที่มาบวชผมอยากรู้คำแปลของพระธรรมวินัย พระบทคาถาครับ
แม่บอกให้บวชครับ มาเอาบุญครับ เอาบวชเอาบุญครับมาบวชเอาบุญ
เพราะแม่เพราะเพราะเพื่อนเพราะเพื่อนเป็นบวชครับ
มาศึกษาธรรมะครับ เฮ้ยเฮ้ยอย่าความคิด
ไม่รู้ครับ
มาศึกษาธรรมะครับ
อยากบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ครับ
คือผมฟังธรรมะของพระอาจารย์ววชิรเมธีครับ แล้วผมเลยอยากบวชครับ อยากรู้ว่าธรรมะเป็นยังไง แล้วก็พระที่บวชแล้วไม่สึกเขาทำได้ยังไง ครับ เลยอยากทราบครับ ครับผม
มาศึกษาธรรมะครับ
มาบวชให้พ่อแม่ครับ
แม่มาครับ แม่ให้มาครับ
มาบวชทำไม
พาเพื่อนมาบวชครับ
เกิดเป็นคนต้องดิ้นรนบ่หยุด โลกมนุษย์ละมันบ่แน่บ่นอน สิ่งแน่แท้ก็คือกองฟอน ถ้าหากได้นอนแล้วบ่นายบ่แนง บางมีเงินเที่ยวเสียเพลินสนุก ถึงคราวติดคุกแล้วก็ต้องกินข้าวแดง บางมีรถลาราคาแพงๆชอบขับแรงๆเลยไปชนกันตาย โอ้ยมันบ่แน่หรอกนาย คนชื่อน้อยโตใหญ่ก็มากมี คนชื่อมีทุกยากก็เหลือหลาย คนชื่อบุญหลายตายไปเมื่อวานนี้ คนที่ตายก็จงเอาไปฝัง คนที่ยังก็จงทำความดี โอ้ยมันบ่แน่หรอกนาย เกิดเป็นคนมันบ่สูงก็ต่ำ บางตัวดำได้เมียขาวก็มี ถ้ามีเงินทองรับรองว่าดี จะชั่วจะดีมีแต่คนนับถือ ได้เมียงามทุกยามอยู่สุข บ่มีทุกข์แล้วเข้ามาลูกฮือ แต่พอเราตายซ้ำไว้พ้นมือ เมียเรานั้นหรือบ่ฮู้สิเป็นเมียใคร โอ้ยมันบ่แน่หรอกนาย คนชื่อน้อยโตใหญ่ก็มากมี คนชื่อมีทุกยากก็เหลือหลาย คนชื่อบุญหลายตายไปเมื่อวานนี้ คนที่ตายก็จงเอาไปฝัง คนที่ยังก็จงทำความดี โอ้ยมันบ่แน่หรอกนาย